สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีต้มถั่วแดงค่ะ ต้มให้สุกเร็วให้นิ่มเร็วนะคะ วันนี้แค่เลมีเคล็ดลับมาฝากค่ะ ถ้าใครใช้แก๊สต้มนะคะ ก็ไม่เปลืองแก๊สค่ะ หรือจะใช้เป็นถ่านก็ไม่เปลืองถ่านค่ะ แต่เพื่อนๆต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เคล็ดลับไม่ยากค่ะ ถั่วแดงต้มนะคะ เมื่อสุกแล้วนะคะ จะเอาไว้ใส่เครื่องดื่มนะคะ หรือจะทำเป็นไส้ขนมนะคะ บางคนก็ นำมาเป็นสลัดนะคะ นี่ค่ะ ข้างถุงเขาก็แนะนำเลยนะคะ ถั่วแดงนะคะ เอาไว้สำหรับใส่สลัดนะคะ แค่เลยใช้เป็นถั่วแดงไร่ทิพย์นะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ถั่วแดงนะคะ ถุงนี้ทั้งหมด ห้าร้อย กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาล้างน้ำทำความสะอาดกันก่อนนะคะเพื่อนๆ นำมาล้างน้ำเลยนะคะเพื่อนๆ ล้างน้ำทั้งหมดสอง แค่เลยจะล้างน้ำทั้งหมดสองน้ำนะคะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดถั่วแดงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคที่จะต้มถั่วแดงให้สุกเร็วและนิ่มเร็วมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ตั้งน้ำเปล่าให้เดือดเลยนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ถั่วแดงที่เราล้างทำความสะอาดใส่ลงไปเลยค่ะ และนี่ค่ะตัวช่วยของเราค่ะ เป็นช้อนสแตนเลสนะคะ แค่เลยใส่ไปทั้งหมดสามคันค่ะ ช้อนสแตนเลสนะคะ เป็นตัวนำความร้อนที่ดีเลยค่ะ จะช่วยทำให้ถั่วของเรานะคะ สุกเร็วค่ะ ต้มไปจนน้ำเดือดนะคะเพื่อนๆ ประมาณสิบนาทีนะคะ เมื่อน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ยกลงจากเตาเลยค่ะ ถ้าใครต้มกับแก๊สก็ปิดแก๊สเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เมื่อยกลงมาแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูที่เม็ดถั่วนะคะ เขาจะยังเหี่ยวอยู่นะคะ ยังไม่ตึงนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ ตั้งทิ้งไว้อย่างน้อยสามชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆ และนี่ค่ะ เมื่อครบเวลา สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถั่วกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราปิดฝาตั้งไว้นะคะ ถั่วของเราเม็ดเขาจะตึงนะคะ จะไม่เหี่ยวเหมือนตอนแรกแล้วนะคะ สังเกตไหมคะ นี่ค่ะ เม็ดเขาจะตึงๆแล้วนะคะ แค่นี้แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำมาต้มรอบที่สองเลยค่ะน้ำนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ หรือใครจะเปลี่ยนน้ำก็ได้นะคะ ต้มให้เดือดค่ะ แค่เลยใช้เวลาต้มนะคะ จนเดือดประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะ แค่เลยว่าสุกแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆลองชิมดูนะคะ ถ้าสุกแล้วก็ตักออกได้เลยค่ะ ของแค่เลสุกแล้วนะคะ ใช้เวลาในการต้มรอบที่สองแค่ สิบห้า นาทีเองค่ะ ง่ายไหมคะ ไม่ต้องเอาถั่วไปแช่ด้วยนะคะเป็นเทคนิคการต้มง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ใช้เวลาการต้มทั้งหมด สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ เมื่อตักออกมาแล้วนะคะ ก็เอาช้อนออกค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าถั่วของเราสุกไหมนะคะ เพราะใช้เวลาในการต้มแค่ สิบห้า นาทีเองค่ะ นี่ค่ะ สุกมากเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆโรยน้ำตาลทรายลงไปค่ะ เพื่อที่จะไปเคลือบเม็ดถั่วนะคะ ให้เขามีความเงางามสวยยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเวลาเราเอาไปทำขนมหรือทำไส้ขนมขายนะคะ โรยตอนที่เขายังร้อนๆอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะความร้อนในตัวเม็ดถั่วจะช่วยให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เองค่ะ เป็นไงคะ เทคนิคในการต้มถั่วแดงที่เคเลนำมาฝากเพื่อนๆ ง่ายไหมคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ วิธีเก็บรักษานะคะ เมื่อเราใช้ไม่หมดนะคะ แค่เลจะนำถั่วแดงนะคะ มาใส่กล่องค่ะ เมื่อใส่กล่องแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ และนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการต้มถั่วแดงให้นิ่มเร็วสุกเร็วมาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับแม่ค้าที่กำลังหัดขายของมือใหม่นะคะ ต้องการจะต้มถั่วแดงนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปทำดูกันค่ะ ลดต้นทุนประหยัดแก๊สประหยัดถ่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแค่เลจะนำเทคนิควิธีการทำอาหารต่างๆ มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ